สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูนะคะ สถานะคนโสดกันก่อน โสดกุมภ์เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น High Priestess 5 ไม้เท้า 9 ถ้วย 9 เหรียญ 5 ดาบ ทำไมมันมีเรื่อง เหมือนจะตัดใจจากใครสักคนหนึ่งอะ คนโสดก็ทั้งเด่น กับคนที่ แอบชอบ แอบรักใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ แอบรู้สึกดีๆกับเขา แต่เหมือนกับว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง เหมือนไม่ได้จำใจอะ แต่มันอาจจะต้องทำก็คืออาจจะต้องตัดใจจากคนคนนี้ มีเรื่องทำให้ต้องตัดใจจากคนที่เราแอบชอบแอบรักอยู่นะคะ นี่เรามาดูสถานการณ์คนคนนี้บ้างนะ คนที่คุณรู้สึกกับเขาเนี่ย เป็นยังไง ถามว่าคนโสดเพียวๆจะมีใครเข้ามาไหม มองว่ายังไม่มีนะคะ คนโสดเพียวๆก็โสดต่อไป ส่วนโสดแบบมีคนแอบชอบ คือไพ่มันขึ้นมาแนวนี้ไง เราก็ต้องอ่านไปตามนั้นเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สถานการณ์ของคนที่คุณรู้สึกแบบแอบชอบเขาเขาเป็นยังไง ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้นะ King of Pentacles นะคะ The World Temperance The Fool Death ทำไมมันจบเหมือนกันนะ ทำไมมันจบเหมือนกัน <coughs> ก็มองว่าตัวเขาอะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเรื่อยๆ อะไรก็ได้ เรื่องความรักเขาไม่ได้แบบว่าสนใจขนาดนั้น เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะอิสระเสรี มีแบบว่า มีคนคุยหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้จริงจังเรื่องความรัก ไม่ได้คิดเรื่องความรักขนาดนั้น เขาจะสนใจไปในเรื่องของเงินกับงานซะมากกว่า บวกกับว่าเขาอาจจะมีเกณฑ์ในการโยกย้ายนะ 1 อาจจะเปลี่ยนงาน 2 อาจจะเปลี่ยนหรือโยกย้ายที่อยู่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น กับชีวิต <coughs> ของเขาในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นมันอาจจะไปส่งผลอะไรบางอย่างสำหรับ ตัวคุณที่แบบว่างั้นอาจจะตัดใจน่าจะ work กว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนจะตัดใจนะคะ เรามาดูความรู้สึกก่อน มาดูความรู้สึกเขาก่อนว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ Strength Page <clears throat> of Pentacles 6เหรียญ 6ไม้เท้า Hangman โอเคค่ะ เข้าใจละ มันคงต้องเป็นลักษณะแบบว่าตัดใจจริงๆแหละ เพราะว่า โอกาสณจุดตรงนี้นะคะ เขายังไม่ได้รู้สึกกับเรามากกว่าคำว่าเพื่อน มากกว่าคำว่าชอบในลักษณะ แบบว่าหลงไหลรู้สึกดีอะไรแนวนั้น แนวนั้น เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเรา บอกกับ Hangman Hangman Strength เนี่ยคือเหมือนตัวคุณยังไม่ใช่คนในสเปคของเขา คนที่เด่นเลยนะคะ แต่เมื่อกี้แล้วที่เปิดมาจะเป็นชาวธาตุดินนะ ดินได้แก่มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บวกกับว่าเป้าหมายของเขาที่เป็นกับเป้าหมายของคุณที่เป็นมันคนละเวกัน มันคนละทางกันนะคะ เขาไม่เคยคิดกับคุณมากเกินกับความว่าเพื่อนเลย Hangman เขาไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่น อาจจะฟังดูแบบ จุกนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ก็ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรที่มันแบบว่า จะละเอียดอ่อนอ่อนหวานอะไรเงี้ย นะคะ โอเค คุณรู้สึกยังไงกับเขา Emperor Death คุณแบบยอมแล้วว่า ยอมตัดใจ แล้วก็จะไปต่อ ส่วนถ้าหากว่าคุณกับเขาคนเนี้ยนะ จะเป็นเพื่อนหรืออะไรอะ คุณมองว่าคุณจะพยายามรู้สึกแบบนั้นให้ได้ คุณจะพยายามรู้สึก ถึงคำว่าเพื่อน ถึงคำว่ามิตรที่ดีกับเขาให้ได้ เพราะเอาจริงๆแล้วในใจคุณก็ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกไปจากชีวิตแบบลบทิ้ง delete ออกอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้ ก็คือยังมีความรู้สึกดีอะ ยังอยากให้มีอยู่ในชีวิตอยู่บ้าง และพยายามที่จะไม่คาดหวังอะไร ในตัวเขา ในความสัมพันธ์หรือในสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไร โอเค 9เหรียญ ทำแพลน เราเป็นเพื่อนกันแหละดีแล้ว มันมีความสุขมากกว่า มันไม่ มัน คือมันไม่ต้องแบบว่ามานั่งระแวง อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ แล้วก็ความรู้สึกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอื่น เขาแฮปปี้ที่จะเป็นอย่างเงี้ยกับคุณมากกว่า โอเค มันก็ชัดเจนละ ต่อไป บทสรุปนะคะ ชาวกุมโสดนะคะ ชาวกุมภ์คนโสด เดวิล ตัดเขาไม่ขาด เจ็ดไม้เท้าพยายามมากเลยอะช่วงแรกๆอะคุณพยายามแบบทำใจ พยายามที่จะแบบตีกำแพงนะคะ จะตัดใจจากเขา แต่ก็ยังตัดไม่ขาด หนึ่งคือคุณไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึก รัก หรือว่ารู้สึกหลงกันแน่ แต่มันดูแล้วน่าจะเป็นไปในทางหลงมากกว่า แบบหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะสำหรับคนโสดแบบแอบชอบ หรือโสดเพียวๆ จะมีคนเข้ามานะคะ ปลายๆสักหน่อยนะคะ จะมีคนที่ถูกใจเข้ามา ให้คุณได้ทำความรู้จักกับเขานะคะ คนคนนั้นนะ ไฟกับน้ำนะคะ ที่เด่นเลยนะ ไฟกับน้ำ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อ้าวลืม จะเก็บไพ่ละ ลืม เซียมซีก่อน เซียมซีว่าไง แค่ความเหงา แค่ความเหงาแหละ กลับมาได้ไหม ไม่อยากตัดใจเลยอะ ใจนึงก็ต้องตัด ใจนึงก็ไม่อยากตัด เหตุเกิดจากความเหงา เพราะว่าเหงาหรือเปล่าก็เลยมาชอบกันอะไรอย่างเงี้ย ยังแบบว่า แบบยังไม่ชัวร์ความรู้สึกอะไรอย่างงี้ไง อ่ะ ไพ่ความรัก งงกับตัวเองนะ รีบเก็บไพ่ไปทำไมไม่รู้ ให้โอกาสคุณตัวคุณเองที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ เปิดโอกาสตัวเองนะคะ อย่าปิดโอกาสนะ ไม่ว่าจะโสดเพียว โสดแอบชอบหรือยังไง ให้โอกาสตัวเองที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆ เพื่อที่จะ engagement นะคะ เพราะว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คบกับคุณมากกว่าคนที่คุณกำลังแอบชอบหรือแอบรักเขาอยู่ตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ชาวกุมภ์ สถานการณ์ความรัก 9 เหรียญนะคะ King of Pentacles 9 ดาบนะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Lovers นะ ความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคนมีคู่ชาวกุมอ่ะ คุณจะรู้สึกหน่อยหน่อยหน่อย เหมือนจะมีความสุขนะ เหมือนจะ ในช่วงแรกๆ ในช่วง แรกๆของการทำนายเนี่ย มันจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเครียดและกังวล และเหมือนกับว่าสับสนกับความสัมพันธ์เหมือนตัวเขาอะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณเลย มันเป็นฟีลเหมือนกับว่ามีแฟนแต่เหมือนเป็นคนโสดนะนึกออกไหม เหมือนคนโสดเลยทั้งที่มีคนรัก แต่หลังจากนั้นนะคะ น่าจะได้มีการเคลียร์การคุยอะไรกัน ดังนั้นโอกาส ของการที่ได้กลับมาใช้เวลาร่วมกัน ได้คุยดีขึ้น เหมือนแบบว่าทุกๆอย่างเรื่องความรักมันจะดีขึ้นหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ได้คุยได้เคลียร์ได้อะไรกันเนี่ยนะ ต่อไปนะคะ คนรักของคุณล่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 8ถ้วย โอ้ ตายละ Death Wheel of Fortune 6ถ้วย อ่ะ คุณกับเขามันยังมีบุญต่อกันอยู่ เลิกไปก็จะกลับมา อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนว่าจะมีปัญหาเป็นปัญหากันอยู่ใช่ไหม ตัวเขาเนี่ยเลือกที่จะเดินไปจากความสัมพันธ์ หรือเลือกที่จะไม่สนใจปัญหาที่มีอยู่ ไม่เคลียร์ ไม่คุย ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ท้ายที่สุดเขาก็จะกลับมาค่ะ กลับมาขอคืนดี กลับมาขอประนีประนอม อีกครั้ง ขอกลับมาคบกันอีกครั้ง เหมือนแบบมาทำไมให้อายบ้านนา ราศีไหนไม่รู้นะ จำไม่ได้ละนะคะ ตั้งหัวข้อไว้ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ น่าจะคล้ายๆกันอยู่ เหมือนจะไปละ เหมือนจะไม่สนใจเราแล้ว เหมือนจะทิ้งเราไปแล้วนะ แล้วสุดท้ายก็กลับมานะคะ กลับมาขอคืนดี กลับมาขอใช้เวลาด้วยนู่นนั่นนี่นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้แล้วนะคะ มาค่ะ มาดูความรู้สึกเขาค่ะ เขารู้สึกยังไง ไอการกลับมาคืนดีมาอะไรอย่างเงี้ย มาประนอม ประนีประนอมเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ Queen of Wands The World เขาขอโอกาส แบบว่าฉันผิดไปแล้วน่ะ ผิดไปแล้ว ไปเจอตออะไรมาไม่รู้นะคะ The Moon มันไปเหมือนกับว่าออกไปจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีปัญหากับคุณ ออกไป แล้วก็ไปเจอกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันไปเจอตอก็เหมือนกับว่า จุดที่มันไม่โอเคอะกับชีวิตในเรื่องในไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์งานเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตเขาในตอนนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะกลับมาดีกว่า ขอกลับมา ขอโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ ขอโอกาสขอโทษขอโพยขออะไรก็ว่าไป คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ กับการกลับมาของเขา The Fool 5 ดาบ คุณก็ไม่ได้จะลืมอะไรนะ คุณก็ไม่ได้แบบลืมสิ่งที่เขาทำ ไม่ลืม แล้วก็ยังจำนะคะ แต่ความรักมันชนะทุกสิ่งไง ณ จุดนี้ คุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณก็จะให้โอกาส ให้โอกาสเขา แล้วก็ให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาคุยกลับมาอะไรด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง วางแผนอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ อดีตก็คืออดีต แต่เหมือนจะบอกตัวเองว่าอดีตก็คืออดีตช่างมันไม่เป็นไร แต่ใจก็ยังเก็บก็ยังคิดอยู่ ก็ยังคิดอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ 8 เหรียญ เขาจะพยายามทุ่มเทนะ ขอโทษด้วยที่ทำให้รู้สึกหน่อย ห้าเหรียญ ขอโทษด้วยที่ทำให้รู้สึกเหงา โดดเดี่ยวเดียวดาย หรือไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ผ่านมา ก็จะกลับมาง้อนั่นแหละ แล้วก็จะบอกว่า จะทุ่มเทมากขึ้นนะ อะไรมากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็โอเคนะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ก็ให้โอกาสมันไปเถอะ แต่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงมาก แล้วถ้ายังรักกัน แล้วก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันแก้ได้อะ ก็ กลับมาก็ดีแล้วนะ ต่อไป บทสรุปค่ะ Hangman The Sun การเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์นะคะ กับคนเก่าคนที่เคยคบเนี่ยแหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันจะ ค่อนข้าง control ยากนิดนึงนะคะ การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าแบบ เอ้ย เขาบอกว่าเขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ มาแก้ไขปัญหา นั่นนี่ แต่เราก็ยังต้องอยู่ในจุดที่ว่า ยังไม่ได้อิสระเสรีขนาดนั้น หรือยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ควบคุมหรือ control ของความสัมพันธ์ไม่ได้ นะคะ มันคือการตัดสินใจแล้วที่แฟร์ที่สุด คือมองว่าไอ้คำว่าหกถ้วยคำว่ากลับมา ปานีปานอมกลับมาคืนดี ขอคืนดีเนี่ย มองว่าที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าเป็นความผิดของทั้งสองฝ่าย ของทั้งเรา เราก็มีข้อเสีย ไอ้เราก็ผิดเหมือนกันนะตอนนั้น เขาก็มีข้อเสีย เขาก็มีความผิดเหมือนกัน ดังนั้นมันเหมือนคล้ายๆว่าเจ้ากัน แต่มันปัญหา หรืออะไรอ่ะ มันไม่ได้สิ่งที่ต้องไปโฟกัสที่อดีต ให้ดูที่ปัจจุบันที่เขาทำที่เขาเป็น สิ่งที่เขาปฏิบัตินะ ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดนะคะ ให้ดูตรงนั้นนะ งี่เง่าไปนิดนึง นี่ล่ะ มาสักอันดิ สืบเก่ง แอบส่อง แอบส่อง แอบดูนะคะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษ จะกลับมาขอโทษจริงๆ Deception Heart to Heart Conversation มีอะไรให้คุยกันตรงๆนะคะ บอกเลยว่า มันมีบางอย่างที่ยังไม่ได้จริงใจ 100% การกลับมาหรือการแบบขอโทษขออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ที่มันก็ไม่ได้ความจริงทั้งหมด 100% ในสิ่งที่เขาพูด ดังนั้นอย่างที่บอกว่ามีอะไรก็คือคุยกันตรงๆ คุยกันด้วยความจริงใจ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าเชื่อคำพูด ให้เชื่อการกระทำนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวกุมนะ ลืมบอกไปนะคะว่าไพ่นะคะ ข้างบนข้างล่างเนี่ย คุณกับเขาเนี่ย สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ชาลีออดแล้วอย่างไร สี่ไม้เท้า โอ้ย ยังไม่พร้อมจะคอมมิตเมนต์ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอะอยากแบบว่าแบบ คะยั้นคะยอหรือต้องการ ก็ต้องการที่จะแบบพุชความสัมพันธ์ให้มันไป ในอีกระดับหนึ่งแล้วอะ ไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้ว ไม่อยากอยู่ในจุดที่ มันไม่ชัดเจน แต่ตัวคุณเหมือนกับว่า อาจจะ ไม่ต้องการยังไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่าไม่ต้องการในสิ่งที่เขาเสนอมานั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะสลับกันได้นะ คุณอาจจะเป็นฝ่าย ต้องการหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่ต้องการก็ได้ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขา ฝั่งเขานะคะ King of Cup 3ถ้วย โอเค 3เหรียญ Strength ก็คงจะเป็นฝั่งเขาแล้วแหละ ที่ต้องการชัดเจนกับความสัมพันธ์ อยากจะเลือกแล้ว เขาอยากจะเลือกแล้วเหมือนกัน เลือกหนึ่งคนก็คือน่าจะเป็นคุณนั่นแหละ แต่ตัวคุณยังไม่โอเคที่จะคบ ด้วยความที่หนึ่งอาจจะเร็วไปสองอาจจะ ยังรู้สึกตะกิดตะหงิดอะไรบางอย่างกับคนคนนี้อยู่นะคะ ยังไม่เชื่อใจเขา ยังต้องการเวลา ไป <coughs> อีกสักนิดนึงนะคะ มาค่ะ มาดูความรู้สึกเขาบ้าง มันจริงใจแค่ไหน เขาจริงใจแค่ไหนคะ ขอดูความรู้สึกหน่อย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยของกุมเนี่ยรู้สึกยังไงกับกุมนะคะ Lovers ค่ะ โอ้ ชัดมาก สี่เหรียญ ห้าดาบ เขาต้องการร่างกาย ของเรา เรื่องเซ็กเรื่องอะไร แต่มีโอกาสที่จะไปนะ เพราะเขาเป็นคนขี้หึงนะ ขี้หึงเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่า คือถ้าไม่ขี้หึงก็คือไม่เลือกใครสักคนน่ะ ยังไม่เลือก ไม่ได้แปลว่าไม่เลือกนะ ยังไม่เลือก แต่รู้สึกกับคุณก็คือว่ามากกว่าเพื่อนนั่นแหละ อยากใช้เวลาด้วย อยากจะโรแมนติกด้วยต่างๆนานา แต่มันก็จะมีปัญหาตามมา ปัญหาตรงนั้นมันทำให้เขารู้สึกหรือคิดอยากที่จะ ไม่เอาแล้ว หรือว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ต่อไป อุ๊ย ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้เท้านะ มีโอกาสที่จะทะเลาะกันแรงเหมือนกันนะ เนี่ยฟ้าผ่าเปี้ยง บาดแผลทุกอย่างคุณเจ็บเขาเจ็บ เขาเจ็บไม่หนักเท่าคุณ นะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ด้วยต้องระมัดระวังนะคะ หนึ่งอารมณ์สองคำพูด เพราะฝั่งเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนดูแบบ ธรรมดานะ แต่ว่าเวลาพูดหรือว่าด่าอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะจุก ค่อนข้างจะเจ็บอยู่พอสมควรนะคะ ตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะกัน ด้วยระวังนิดนึง นะคะ เรายังรู้สึกดีกับเขาอยู่ แต่ว่า มันอาจจะไปได้ยากละ มันเริ่มมีปัญหา มันเริ่มแบบ มันมีอะไรบางอย่างมาทำให้จืดจางนั่นแหละ นะคะ มาค่ะ ต่อไป บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกุมภ์นะคะ King of Pentacles Ace of Cups นะคะ Justice นะคะ การกดดัน ที่จะต้องตัดสินใจแต่ยังเลือกใครไม่ได้ รู้สึกว่า ก็ยังอยากคุยไปอย่างนี้เรื่อยๆมากกว่า รู้สึกดี รู้สึกรัก มีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะได้เคลียร์อะไรบางอย่างกันนะ ไม่ได้เลิกกันไปทีเดียวหรอกนะคะ ยังมีโอกาสที่จะคุยหรือแก้ไขกันได้อยู่นะสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ต่อไป เซมซี เพื่อนไม่จริง เหตุเกิดจากความเหงา หลอกดาว เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นอกจากไอ้ชื่อของความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่ชัดเจนแล้ว มันยังมี บุคคล มันยังมีความคิดหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ มันปลอมๆอยู่อะ ที่รู้สึกได้ นั่นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่อยากที่จะเลือกความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ ให้ความรักนะคะ Heart to Heart Conversation Flirt นะคะ มันเป็นช่วงของการคุยของการจีบ อยู่ ดังนั้น มองว่า คุณกับเขา หรือตัวเลือกที่มีเนี่ย มันคือการ จีบคุยกันเรื่อยไปเรื่อยๆแบบที่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรอ่ะ ถ้าคุณต้องการความชัดเจนหรือความมั่นคง คนคนนี้อาจจะให้คุณไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปของกุมภ์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ